โห เห็นแต่ริบๆเลย
เอาเอาเอาใส่มือมือตะนันไปเลย เออขึ้นไปเอออย่างนั้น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 เลย
นี่ครับดำๆ เห็นไกลๆ
เออ อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
โอ้โห ใครจะขึ้นขึ้นไปได้ปะ
โหเห็นแล้วเห็นรังมันปะ
เนี่ยครับนายผานกำลังขึ้นแล้ว เดี๋ยวนั่งแอบก่อน
เฮ้ยเขามีเขามีหมวกไอ้นั้นแบบเฮ้ยแบบในคลิปเลยว่ะ
นี่นี่นี่ มีดินะเห็นไหมนะ
หมวกไอ้นั้นนะ
ต่อยอย่างอื่นไม่มาครับอย่าต่อยตาแล้วกันนะครับ
เฮ้ย
ดูดีไม่ว่าดีเหรอ
อ่าขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วกล้องอะไรไม่ค่อยชัดเลยปะ
ขึ้นไปดิขึ้นไปดิ ไปอยู่ฝั่งนู้นดิอย่าให้มันย้อนแสง
โอ้โห เนี่ยมันใกล้ชัดสุดแล้วเนี่ย อ้าวทำไมมันดับไปอ่ะ
อยู่ตรงปลายเลยวะ กดตรงหน้าจอกดหน้าจอ ถ้าถ้ามันขึ้นสีแดงๆแสดงว่ามันขึ้นเป็นตัวเลขอะ
เราก็หาด้ามยาวๆ
ขึ้นไปเลย ไม่ต้องหลังอะ
ว่าขึ้นได้คนเดียวครับ
ไอ้นั้นคล้องคอหายไปสนิทตอนนั้นไปหน่อย หลังประมาณกี่เมตรนะอาจารย์
รังยาวประมาณเมตรหนึ่ง
ถึงเดี๋ยวมันดูเนี่ย
ถึงครับ
ยี่สิบเซนมั้งนะ
เออ ยาวประมาณเมตรหนึ่งเลยอะ
คุยเยอะๆหน่อย คุยน้อยจะพวกไม่เชื่ออีก
อืม จุดครบแล้วครับนายพรานจุดครบแล้ว
ถ่ายถ่ายในกระแป๋งให้ด้วยด้วยถ้าแบบลงแล้วแบบจะไปทำขึ้นมาปกอะไรเงี้ย
ขี่รถไปรอนู่นน่ะน้ำพี่สนิทน่ะ
ที่ไหน
นู่นรถจอดอยู่ข้างล่าง
มันย้อนแสงป่ะอาจารย์
ย้อนอยู่ แต่ก็ยังเห็นนะเห็น ลำไรลำไร
ได้อาจารย์ต้องครั้งเดียวให้ได้เลยนะช็อตเดียวแบบ
ไม่ได้ก็หมดสิทธิ์ละ
ต้องมา return ใหม่ไม่มีนะ
อยู่ไปแล้ว น่าจะมีกล้องติดหัวให้นายพรานสักหน่อย
มีแล้วเดี๋ยวเออไอ้นั้นไม่มีที่หนีบไปหาไม่เจอไปหามาแล้ว
ขึ้นไปแล้วพยายามจะหาที่โล่งให้แล้วโอ้โหย้อนแสงอะ
พี่เดินไปอีกได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวได้ไงแค่นี้อยู่ใต้รังมันแล้วเนี่ย
ขึ้นไปอีกได้ไหม
เห็นแต่รังครับดำๆนะครับเห็นไหมต้องไป mark เลยนะดำๆนะ
เออ เฮ้ยผากได้ด้วยเว้ยเฮ้ยโอ้ กิ๊กคนทำกินนะ
ยาวประมาณเมตรหนึ่ง
โอ้ตัวใหญ่อะนะ
ในพานว่ากำลังพอดีเลยขาวๆอ่ะแต่หัวน้ำมีเปล่าไม่รู้วะ
ไม่เห็นได้ไงวะ
ฮะ โอ้ก็แบบ
อ๋อแบบนี้มันตัดลงมาไม่ได้หรอมันต้องปาดหลังลงมาใช่ไหม
เออ
แบบในคลิปอะ
น่ะ ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปยัง
อ่อนว่ะ
แต่แล้วครับแต่แล้วครับ
อ่อน
เอาได้ไหมอ่ะ
ได้ไม่ได้เล่นนักต้องเอา
ในพานว่ารังอ่อนไปแต่หัวน้ำมีอยู่นะ
น้ำมีอยู่
เห็นแต่รังขาวๆไกลๆครับ
เป็นไงจ๊ะ
เห็นแต่รังขาวๆอยู่ไกล หลังอ่อนไม่มีเลย
หายแล้วไม่มีมือถือ
มองไม่เห็นอะไรเลยครับตอนนี้ครับ นายพรานกำลังจะปาดอยู่ครับ มันติดเถาวัลย์ตรงนั้นเอื้อมไปอีกเอื้อมไปอีก
เย่เข้าไม่ได้
โอ้นี่ครับแม่มันเริ่มมาแล้วครับ นายพรานต้องนั่งนิ่งก่อนนะครับ ต้องหลบก่อนนะครับแม่มันมาแล้วครับ
คิดว่าคิด มันไม่เข้าหาเขา
นี่ครับ ได้มาแล้วครับเลยครับ แต่รังอ่อนไม่ค่อยมีครับแต่หัวน้ำสวยอยู่ครับ นายพรานว่าอยู่ใกล้ควันดีที่สุดครับ ควันมาหาแล้วสบายใจแล้วครับ
จะออกไปพร้อมไหม ขึ้นรังแล้วก็ ออกไม่ได้
แล้วครับ
ตัดข้อหลังก็เลี้ยวอย่างนี้ ส่ง ส่งลายให้หมดเลย หามันเอากระถางเข้ายากอ่ะ เคลียร์มันจะเคลียร์ใหญ่ๆ
โอ้ คิดว่าจะได้น้ำสักไอ้ได้รังกินสักหน่อย บอลไปไหนแล้ววะ
เนี่ยเอาไปส่งตรงนี้ส่ง ต้นมะขาม หรือมันออกมาไปดู
ไม่รู้อะ อุ้ยอุ้ย
วางเข้าพร้อมกันฝรั่งนี่มาออกให้